เมมเบรนคืออะไรนะครับ ชื่อเต็มๆมันก็คือ vacuum membrane นะมันคือการนำตัวฟิล์ม พี วี ซี หน้าตาแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะมีลวดลายให้เลือกหลากหลายเลย ลายไม้ สีด้าน หรือว่าลายหินหรือ high gloss นะครับ โดยพวกนี้ความหนามันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ มิล ตัวที่ทำเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีการหุ้มทั้งหมด ห้า ด้านเลยเห็นไหมฮะเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อดีของมันนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะมันเป็นงานที่ หนึ่ง คือไร้รอยต่อเลย ดูแล้วมันพรีเมียมมากเลย มันไม่ต้องไปเก็บงานเก็บสี มันสามารถจบจากโรงงานได้เลย มันจะลดความวุ่นวายหรือว่าระยะการทำงานตรงนั้นได้หมดเลย อย่างขั้นตอนการทำงานของมันเนี่ยผลิตของมันจริงๆแล้วไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จแล้วครับสำหรับการเคลือบฟิล์มตัวนี้ ส่วนข้อเสียผู้ผลิตเองเนี่ยจะต้องมีเครื่องจักรขนาดใหญ่และพื้นที่การทำงานที่ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้แหล่งหาซื้อเอยหรือแหล่งผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีไม่กี่เจ้าหรอกภายในประเทศ จะเหมาะกับงานที่เป็นหน้าบาน หรือไม้ระแนง ไม้เซาะร่อง ซึ่งมันจะเป็นการทดแทนพวกงานสีหรืองานอะไรที่ลามิเนตมันทำไม่ได้ครับ ทาง DMAT เองเนี่ยรับผลิตหน้าบาน membrane เหมือนกัน เริ่มต้นที่ตารางเมตรละ สองพันสองร้อย บาทครับ ราคานี้ก็คือรวมถึงค่าฟิล์มค่าต้นทุนต่างๆรวมถึงค่าตัดไปหมดแล้วครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ติดตาม DMAT กันด้วยนะครับ เราจะมีความรู้ดีๆแบบนี้มาแชร์ให้เสมอ สวัสดีครับ